ฝนตกหนักในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงลำน้ำพานก่อนไหลเข้าท่วมบ้านหนามแท่งหมู่ที่เจ็ดแล้วก็บ้านนาทุ่มหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลด่านซ้ายรวมกว่าสี่สิบหลังนะครับขณะที่อำเภอก็มีการประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งแจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านใกล้ริมแม่น้ำหมันซึ่งเป็นพื้นที่ต่อไปที่จะรับน้ำต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะว่าน้ำแม่น้ำหมันก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเหืองนะครับบริเวณชายแดนไทยลาวบ้านปากหมันอำเภอด่านซ้ายต่อไปครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับปริมาณน้ำป่าจากป่าดงระแนงไหลท่วมถนนและไหลบ่าลงคลองชลประทานตำบลบัวบานและนาเชือกอำเภอยางตลาดเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังอันตรายจากการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เตือนให้ผู้เลี้ยงกุ้งเฝ้าระวังน้ำป่าที่อาจจะไหลลงบ่อกุ้งทำให้กุ้งนั้นน็อกน้ำได้นะครับ ขณะที่นายทรงพลใจกริ่มผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้นำชุมชนแจ้งเตือนประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ที่อยู่ติดกับเชิงเขาครับให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่ม ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับภาพมุมสูงก็เผยให้เห็นปริมาณน้ำภายในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างอำเภอโนนไทยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังฝนตกเหนืออ่างเก็บน้ำโดยสำนักชลประทานที่แปดต้องเร่งระบายน้ำเนื่องจากปริมาณน้ำเต็มความจุอ่างครับ